นี่คือ Ninja Star boomerang ที่ปาไปแล้ว มันจะกลับมาแบบนี้ครับ อืม เอามาอีกที แล้วก็ไปเลย <laughs> คือโอกาสสำเร็จมันน้อยครับ แต่มันก็ปาไปแล้วกลับมาได้จริงๆนะครับ มา เดี๋ยวผมสอนครับว่าทำยังไง โคตรเฟี้ยวครับอันนี้ครับ
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ขออีกรอบหนึ่งครับ Ninja Star ครับ เมื่อปาไปมันจะต้องกลับมาแบบนี้ เฮ้ยกลับมาไม่ถึงครับนิดเดียวแหมไปตกพื้นข้างๆครับ คือเจ้าตัวเนี้ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างพับยากนิดนึงมีรายละเอียดที่เยอะมากขั้นตอนเยอะมากนะครับ แต่ผมจะไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆค่อยๆทำไปตามผมครับ ดูเราผมไปกดหยุดทำตามกดหยุดทำตามทำได้แน่นอนครับทางที่ดีครับตอนนี้ไปหยิบกระดาษ A สี่ มาครับ แล้วเรามาพับไปพร้อมๆกันครับอ่ะอะไรครับให้เราเตรียมกระดาษมาครับอันนี้ผมแนะนำถ้าใช้เป็นสีจะสวยมาก แต่ถ้าไม่ได้สีไม่เป็นไรสีขาวธรรมดาก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งต้องเป็นสองสีด้วยเราต้องทำแบบเดียวกันสองอันแล้วมาต่อกันครับ ถ้าเป็นสองสีจะยิ่งเฟี้ยวเลยนะครับ ในตอนต้นของผมที่ทำไปอ่ะเป็นกระดาษ A สี่ ขาวๆสีเปล่าอันเดียวเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นดูเรียบๆง่ายๆดีไม่มีอะไรนะครับ แต่อันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆเป็นสีครับ ออกมามันจะเฟี้ยวมากๆครับ ขอบอก อันดับแรกครับเราไม่ได้ใช้กระดาษทั้งหมดใบอย่างนี้นะ เราต้องตัดเป็นสี่ส่วนก่อนครับโดยสี่ส่วนนี้ให้ทำเป็นแนวยาวอย่างนี้ครับ แนวยาวอย่างนี้สี่ส่วนนะครับ พับครึ่งออกไปสองรอบนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ตัดออกมาสี่ส่วนเลยอ่านี่ครับได้เป็นสี่ส่วนแล้วครับ แล้วเอาหมดเลยครับ เราใช้ชิ้นเดียวชิ้นส่วนเดียวเลยนะครับทำทีละชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราอยากได้สองอันสองสีที่บอกใช่ไหมครับ ก็เอาสีหนึ่งมาที่ขนาดไซส์เท่ากันมานี่เป็นสองอันแบบนี้นะครับ เราทำทีละอันนะครับ อีกอันนึงทำเหมือนกันนะครับ ดูที่ทำอันหนึ่งแล้วเพื่อนพับ ดูที่ทำอันเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปพับมาสองอันนะครับ อ่ามาเรามาดูกันครับ มาขั้นแรกครับให้เราพับครึ่งแนวยาวครับ พับบนลงล่างครับ จะบนลงล่างจะล่างขึ้นบนอะไรก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับอ่า เสร็จแล้วกรีดด้วยนะครับ หลายคนว่าการกรีดนี่สำคัญแค่ไหนครับ โคตรสำคัญครับแม้จะทำให้รูปของเราเนี่ยแข็งแรงมั่นคงนะครับอ่ะอันนี้ต้องดูแนวเดียวกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงผิดพลาดได้นะครับอ่ะอันนี้ตัวที่เปิดอยู่ด้านล่างนี้ครับ ใครอยู่ข้างบนนี้เอาพับเอาคว่ำลงมาก่อนนะครับจากนั้นก็พับครึ่งครับ เอาปลายด้านซ้ายดีมาจรดด้านขวานี้นะครับ จรดกันเลยพอมาจรดกันปุ๊บ ตรงนี้จับให้ดีๆ แล้วก็กดลงไป ปุ๊บ อ่า นี่แล้วก็กรีดเลย ปึ้ง มันจะรัดแน่นๆแบบนี้นะครับ จากนั้นครับดูนะครับ ให้พลิกให้มันพลิกมาด้านนี้ อ่า ให้วางเป็นเหมือนรูปบ้านอย่างนี้ได้โดยที่ที่เปิดอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ต้องมาด้านเดียวกันนะเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอ่ะ นี่เปิดอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็คว่ำลงอย่างนี้นะครับ นี่แนวนี้นะจากนั้นครับ เส้นกลางครับ ให้เราพับด้านขวาเนี่ย มาเส้นกลางนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ให้ตรงเส้นกลางเลย อ่า แล้วก็รูดด้วยอย่าลืมสำคัญอันนี้ต้องรูดตลอดครับ ปึ๊บอ่าโอเค แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับ แต่เอาขึ้นข้างบนแทน ปึ๊บ อ่าโอเคแบบนี้นะครับจากนั้นครับให้พลิกไปด้านหลังครับแป๊บอย่างนี้นะอ่าเราที่ด้านนี้ก่อนนะครับตรงนี้ครับให้เราวัดขนาดครับวัดขนาดตรงนี้ตรงนี้อ่ะมาปึ๊บนี่นะครับวัดขนาดจากปลายล่างตรงนี้ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ศูนย์จุดสี่ เซนในไม้บรรทัดก็หมายถึงตัวนี้ครับทำมาสี่ขีดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขีดตรงนี้นะครับแล้วจับวัดแนวยาวเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ตีเส้นได้เลยครับ อ่าจะได้เป็นเส้นตรงนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นครับให้เราพับทั้งหมดเลยครับทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยลงมาจรดแค่ตรงนี้ครับนี่นี่จับพับลงมาอย่างนี้นะครับโดยการจับพับนี้ทั้งหมดนี้มาด้วยกันหมดเลยนะครับปล่อยมันพับลงมาเลยนะอ่าพับมาจรดตรงเส้นที่เราตีเมื่อกี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านี่ได้อย่างนี้นะครับนี่คือทั้งหมดเลยนะทั้งหมดมันพับตามลงมาด้วยกันหมดเลยนะครับนี่ปึ๊บได้เป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นครับให้กลับแบบนี้นะครับจับพลิกกลับด้านอย่างนี้ ปั๊บอ่าเป็นแนวนี้แล้วก็ทำเหมือนกันครับวัดลงมาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนี้ หนึ่งจุดสี่ เซนครับเราต้องเขาจะการพูดไปครับ ศูนย์จุดสี่ เซนนะครับให้เราพับลงมาแบบแนวนี้อย่างนี้นะครับอ่าวัดขนาดก่อนจะได้ไม่พลาดนะครับนี่ครับเหมือนกันครับพับลงมาทั้งก้อนเลยครับพับมาจรดเส้นนี้นะครับ อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ เราพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งครับ อ่านี่ครับถ้าตรงกลางเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ใช่ครับถูกรูปเหลี่ยมเป็นเพชรแบบนี้ครับถูกต้องครับอันนี้คือใช่เลยครับนี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ครับเราตรงที่ส่วนปีกครับที่เราเปิดมาตรงนี้นะครับที่ส่วนปีกตรงนี้ ให้เราพับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาทั้งสองด้านครับอันนี้พับเป็นสามเหลี่ยมลงมาปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับด้านหนึ่งด้วยทำมาเหมือนกันครับ ปึ๊บอ่า ด้านนี้มันต้องสามเหลี่ยมเล็กกว่าอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นส่วนที่เล็กกว่าถูกต้องไหมอ่าแล้วก็ พับเก็บกลับเข้าไปอันนี้ทำเป็นปีกของบูมแมลงนะครับอ่า แล้วก็รูดครับรูดเอากดๆเอาก็ได้ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันครับทำเหมือนกันเลยครับเปิดออกมาแล้วก็ทำเป็นปีกครับพับเข้ามานะครับ อ่านี่โอเคดูนะเสร็จ เรียบร้อยครับนี่อย่างนี้นะขั้นต่อไปครับตรงนี้ต้องดูใกล้ๆครับจะได้เห็นชัดแป๊บอ่านี่นะครับนี่นี่คือรูปเพชรของเราครับแล้วก็ต้องเป็นมุมแหลมๆตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยให้เราพับทั้งปีกเนี่ยพับมาเลยนะครับเล็งที่มุมตรงมุมตรงนี้เนี่ยมุมนี้ครับพับเข้ามาพับเข้ามาพับเข้ามา ปึ๊บ ปึ๊บพับตามมุมเข้ามาโดยที่ให้เส้นนี้ขนานกันนะนี่เส้นนี้ขนานกับตรงตัวปีกเราทั้งหมดนะครับขนานกัน ปึ๊บอ่าโอเคแบบนี้ครับทั้งสองข้างครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเล็งที่มุมตรงนี้นะ พับเข้ามาเลยปุ๊บปุ๊บมันจะฝืนๆนิดนึงนะครับมันจะเหมือนเป็นส่วนที่หนาๆหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ให้มันขนานกับข้างล่างปุ๊บ อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยครับนี่อันนี้คือเสร็จหนึ่งอันละนี่ครับหนึ่งปีกเสร็จเรียบร้อยจบโอเค อ่าทีนี้ครับให้เราเอากระดาษอีกอันหนึ่งมาทำเหมือนกันเป๊ะเลยครับทั้งหมดทุกขั้นตอนที่ทำเมื่อกี้ครับทำเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมใช้เป็นอีกสีหนึ่งนะทำออกมาให้เป็นแบบนี้อีกอันหนึ่งเลยนะครับไปลุย และเสร็จเรียบร้อยครับนี่เหมือนกันแล้วสองอันหนาสองสีนะครับตรงนี้ครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะยากๆแล้วก็ฝืนๆหน่อยนึงนะครับขอให้เพื่อนๆใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับอย่าโลกอย่าโลก <laughs> อ่าแล้วก็มีสองอันใช่ไหมครับก็อันหนึงทำเป็นแนวตั้งอันหนึงทำเป็นแนวนอนอย่างนี้ครับตัวรูปเพชรตรงกลางเนี่ยวางให้มันมาประจบกันครับอันนี้เล็กดีกว่าเอาเล็กอยู่บนดีกว่าจะง่ายกว่านะครับวางตัวเพชรเนี่ยลงไปให้มันประจบกันนะครับปุ๊บให้ตัวเพชรอยู่ตรงกันอย่างนี้นะครับอ่า พอตรงกันเสร็จนี้เป็นการรวมร่างกันนะครับเราจะพับมันมารวมร่างกันนะครับอันดับแรกครับให้เราพับบนลงมาล่างครับปุ๊บบนลงล่างนะครับอ่าแล้วก็แขนขวาพับไปแขนซ้ายตรงนี้ครับปุ๊บนี่อ่า จับไปดีตรงนี้มันจะเริ่มฝืนกันแล้วเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นครับมันต้องแบบเหมือนฝืนเยื่องมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นครับตัวล่างที่เมื่อกี้ตั้งชี้ลงล่างอยู่นี่ครับนี่พับขึ้นไปครับปุ๊บ นี่นะ อ่าทีนี้ก็ค่อยๆขยับขยายขยับขยายปึ๊บปึ๊บปึ๊บซึ่งเนี่ยนะครับอันสุดท้ายครับตัวที่ยื่นซ้ายสุดนี่ครับต้องไปทางขวาครับแต่การไปทางขวานี่ครับเราต้องไปโดยการพับเส้นที่ขึ้นมานี้แต่ต้องสอดเข้ากระเป๋าตรงนี้ครับกระเป๋าอันแรกดีนะแสดงว่าเราต้องเปิดมานิดนึงเนี่ยเราคลายมานิดนึงครับเพื่อเปิดกระเป๋านี้ออกนะครับอ่า เปิดกระเป๋านี้ออกนิดนึงนะครับอ่ะจากนั้นตัวนี้เราก็พับสอดเข้าช่องนั้นไปตรงนี้มันจะยากนิดนึงมันจะค่อยๆฝืนฝืนมันจะแบบแปลกๆแบบจับยากๆหน่อยนึงนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับ อ่า อ่านี่ครับประมาณนี้พอสอดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะรัดกันหมดทั้งหมดเลยทุกส่วนนะครับอ่า แล้วก็ค่อยๆจับค่อยๆดึงไปเรื่อยๆครับค่อยๆดึงนี้ดึงนี้ดึงนี้ดึงไล่เรียงไปครับมันจะพอดึงตัวหนึ่งมันจะไปล้างอีกตัวหนึ่งดึงตัวหนึ่งมันจะไปล้างอีกตัวหนึ่งครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเนี่ยพอเหมือนแบบเราดึงได้ที่ปุ๊บนะเราอาจจะ mark ไว้ก่อน mark ด้วยกันเอามือกดนั่นแหละนะครับเนี่ยเนี่ยสมมติว่าเราดึงอันนี้มาปุ๊บเฮ้ยอย่างนี้มาได้แล้ว mark ไว้ เอามือกดเลยตรงนี้มันจะแข็งหน่อยนะครับอ่ะแล้วก็ไล่ไปเมื่อกี้ดึงนี้ติดกับอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึงนี้ครับปุ๊บ เหมือนอย่างเงี้ยแน่นอยู่แล้ว mark ไปเลยปุ๊บต่อไปด้านล่างขึ้นบน ดึงขึ้นไป mark ปุ๊บอ่ะต่อไปตัวขวาสุดนี้ก็ดึงไปแล้วก็ mark ปุ๊บอ่านี่ โอเคนี่จะได้ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงแล้วนี่นะครับเห็นนะจะเป็นรูปร่างสวยงามนะแต่ยังครับยังไม่จบนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับนี่ไอ้ตรงที่เราเมื่อกี้เราขีดเส้นแล้วก็พับเนี่ยจำได้ไหมครับตรงนี้ตรงนี้นี่ อ่าเส้นแล้วพับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราพับกลับลงมาด้วยครับตามเส้นนั้นเลยเนี่ยมันเกยอยู่ครับแล้วก็พับลงมา ตามเส้นนะครับพับปิดลงมาปึ๊บปึ๊บอันนี้คือส่วนสำคัญครับตรงเนี้ยคือส่วนที่ทำให้มันเป็น boomerang ครับทำให้มันหมุนวนกลับเลยนะครับใบพัดตรงนี้มันซึ่งตรงเนี้ยตรงด้านข้างในตรงมุมตรงเนี้ยมันจะยากๆนิดนึงครับมันจะไม่เป็นไรได้แค่ไหนแค่นั้นไม่จำเป็นต้องแบบให้หมดเลยนะครับให้มันเปิดๆไว้อย่างนั้นก็ได้เพราะเนี่ยแหละคือ boomerang ครับมันจะต้องเปิดๆไว้นิดนึง อ่ากดถึงประมาณนี้เนี่ยมันก็จะเปิดนิดนึงนะครับไม่มีปัญหาทำแบบนี้ทุกด้านครับทำไปเลยเหมือนกันหมด อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยครับจะได้เป็นแบบนี้นะครับและเพื่อความเรียบร้อยอีกทีนึงครับรูดทุกอันเลยครับในหนึ่งแกนก็รูดบนแล้วเมื่อกี้ที่พับด้วยครับก็รูดล่าง รูดทั้งหมดเลยครับทุกแกนนะครับรูดหมดเลยวนไปครบสี่แกนรูดบน รูดล่าง บนล่างบน ล่างไปนะครับจากนั้นก็จับคว่ำด้วยคว่ำลงแล้วก็กดอีกทีนึงอึบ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 อ่าบางทีมันจะชอบเปิดเปิดไงตรงที่เราพับเมื่อกี้ครับพับลงเพื่อกดเพื่อให้มันแน่นมั่นคงนะครับ โอเคและนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ Ninja Star ของเราครับ ถ้าเป็นสีสันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใช้กระดาษขาวเปล่าๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะ อ่าเรียบร้อยครับ Ninja Star วู้ฮู้ เฮ้ยลืมพูดชื่อไป boomerang Ninja Star ครับ ทีนี้เป็นวิธีการจับและการปานะครับคือ boomerang เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่าอันเนี้ยอันนี้คือด้านหน้าที่เป็นเห็นเป็นเสียงที่เราที่เราสอดเข้าเมื่อกี้นะครับกับนี้ด้านหลังที่เราไม่ทำอะไรมันนะครับ boomerang จะวิ่งไปทางด้านหลังเสมอเข้าใจไหมครับถ้าเหมือนเราจับอย่างนี้แล้วปาครับมันจะวนไปทางด้านหลังคือไปทางนี้มันก็จะไปอย่างนี้ครับวนแปะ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 แล้วกลับมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับเวลาเราจับครับเราต้องจับเอาด้านที่ด้านหน้าเนี่ยหันออกไปทางซ้ายนะครับแล้วก็วิธีการจับนะครับให้เราใช้สองนิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนี่นะครับหนีบไว้ที่หนึ่งข้างครับแล้วก็เอานิ้วนางเนี่ยค้ำไว้ตรงกลางไว้ให้มันอยู่อย่างนี้ส่วนขาอีกข้างหนึ่งเอาไว้ที่ฝ่ามืออย่างนี้อ่านี่ครับประมาณนี้นี่คือวิธีการปล่อยนะครับแล้วเวลาปล่อยไปครับให้เราปล่อยอย่างนี้ ปล่อยเหมือนเล่นโยโย่อะนึกออกไหมเล่นโยโย่ปื้อปื้อเหมือนกันนะครับแบบนั้นเลยนะครับปล่อยแบบเล่นโยโย่ครับบิดข้อมือหักข้อมือไปอ่ะพูดง่ายๆปุ๊บไปอย่างนี้แล้วมันจะวนกลับมาครับอ่าซึ่งตรงนี้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะห้องมันค่อนข้างแคบบางทีคือวงมันอาจจะกว้างกว่าห้องของผมอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันได้ไหม โอ้โห <laughs> พุ่งตรงไปเลยพี่นะมันแคบครับเอาใหม่อีกรอบอันนี้เป็นตัวสีขาวนี่นะครับอ่ะถ้าลองเราปาไปอย่างนี้ปุ๊บ มาเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันโค้งไปครับแต่มันไม่กลับมาคือห้องผมมันแคบไงเราต้องไปเล่นที่กว้างๆข้างนอกนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ด้านหน้านะครับเราหันไปทางซ้ายนะครับเอานิ้วชี้จับไว้อย่างนี้ปุ๊บนี่นะในรูปแบบการปาเป็นอย่างนี้ด้านหน้าหันไปทางนี้นี่ด้านหลังข้างนี้นะครับอ่าแล้วก็ปาไปนี่นี่อ่าเห็นไหมแบบเกือบแล้วมันเกือบจะกลับมาต้องปาแรงกว่านี้นะครับไปเราไปลองเล่นที่กว้างๆกันครับอ่ะมาลองดูกันครับว่าจะดีจะเป็นยังไงครับ หนึ่งสองสามปึ๊บอ้าวไม่ไปทางนู้นนะ ผิดด้านผิดด้านเอาใหม่โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันก็การหมุนแบบ boomerang แหละแค่มันกลับมาไม่ถึงเรา ไปมามาไม่ถึง ขอสักรอบเดียวพอเอารอบเดียวให้มันกลับมาถึงได้ก็ถือว่าโอเคละ ฮึบ เฮ้ย เออเป็นที่น่าแปลกนะคือเราก็จับแบบที่เมื่อกี้บอกบนห้องกันแหละว่านี่ด้านนี้ไปข้างนอกนี้อยู่อย่างนี้นะแต่บางครั้งที่เราปามันก็ไม่ได้ไปด้านนี้ครับบางทีมันก็ไปด้านนู้นเฉยเลยทั้งที่การจับแบบเดียวกันด้วยนะเอองงเหมือนกันตรงนี้ผมเองก็ให้คำตอบไม่ได้ครับเพราะผมก็ยังทำไม่เป็นเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ เกือบลงหัวน้องเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> มันไม่ค่อยหมุนอย่างที่คิดนะมันน่าจะต้องหมุนแรงๆนะมันไม่หมุนเลยหมุนไปเลย ปุ๊บนี่โดนเลยอ๋อพ่อป๋าตั้งใจปาน้องรู้ปะเนี่ย อืม ปุ๊บปุ๊บเอออะไรประมาณนี้ใกล้เคียงอ่ะก็ถือว่าได้มันก็เป็นวิธีการวิ่งแบบ boomerang แล้วนะครับเหลือแค่เราฝึกการปาของเราให้มันแบบสามารถกลับมาได้แค่นั้นเองนะครับเย้ผ่าน เย้ อ๋อนั่นแหละครับที่เพื่อนเห็นไปนี่ครับคือ Ninja Star ครับเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวนะแค่กระดาษแบบเล็กๆนิดเดียวสามารถทำมาเป็นแบบนี้ปาไปแล้วกลับได้อะสุดยอดเลยนะครับแต่ตรงนี้อย่างที่บอกครับมันต้องใช้การฝึกฝนค่อนข้างสูงหน่อยคือทำบ่อยๆทำเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้มุมเองว่าต้องเอาปามุมไหนต้องปาความแรงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็นนะครับสิ่งสำคัญของการเล่น boomerang กระดาษนี้เลยก็คืออย่าท้อครับเพราะมันไม่มีทางที่แบบพับเสร็จปุ๊บทำปุ๊บได้ปั๊บเลยผมมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพับเสร็จปุ๊บลองทำอยู่นั่นแหละทำทำมาเป็นชั่วโมงเลยทำไมไม่ได้สักทีวะก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่ามันมีปัญหาเลยลองพับใหม่พอพับใหม่ปุ๊บทำได้เลยจริงครับบางครั้งมันปัญหาไม่อยู่ที่การปาล์มอยู่ที่การพับของเราด้วยนะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆทำทำไม่ได้ก็ลองทำใหม่ไม่ได้อาจจะพับทีแบบอาจสักสามสี่อันก็ได้แล้วก็มาลองดูอะไรมันดีที่สุดนะครับหามุมหาองศาหาแรงอะไรอย่างนี้นะครับสนุกครับมันเป็นเหมือนแบบความท้าทายอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับ boomerang นะครับจำไว้นะครับถ้าเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันชื่อว่า Ninja Star ครับเยี่ยมอีกหนึ่งของเล่นสุดเฟี้ยวที่ผมเจอมาแล้วเอามาฝากเพื่อนๆนะครับใช้แค่กระดาษเท่านั้นครับกระดาษหนึ่งใบเป็นของเล่นได้เลย เธอเหมือนอันเนี้ย A สี่ หนึ่งใบก็ได้ตั้งสองชิ้นเนี่ยว้า โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับการพับกระดาษนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับเราทิ้งท้ายไปด้วยการปา boomerang ระดับเทพดีกว่าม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 าลองดูนะว่ามันจะปากลับมาที่กล้องนี้ได้หรือไม่นะครับปาแบบนี้แฟบก็รับชุบอย่างนี้อ๋อ ดูครับหนึ่งสองสามไป มาที่มาที่วิ่งไปตรงนู้นผมมา สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น เฮ้ยตกที่เดียวกันเลยนี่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 ตกอยู่ด้วยข้างๆฝั่งนี้ อะไรเนี่ย <laughs> ไปเราเล่นกันดูนะครับ